สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเจนจิราพันภูค่ะ ชื่อเล่นชื่อครูเฟิร์นนะคะ ครูศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะก็มีคุณครูที่ร่วมสาธิตกับเรานะคะ คุณครูอ้อมค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับขั้นตอนการล้างมือ เจ็ด ขั้นตอนกันนะคะ วัตถุประสงค์ของการล้างมือนะคะ ในการทำกิจกรรมนะคะ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนได้รู้จักความอันตรายของเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ สอง นะคะ เพื่อให้ผู้เรียนปฏิบัติตนในชีวิตประจำวัน ได้อย่างถูกต้องรู้จักขั้นตอนการล้างมือ เจ็ด ขั้นตอนเพื่อป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ วิธีการฝึกนะคะ หนึ่ง นะคะ ให้รู้จักสบู่นะคะ โดยให้ผู้ปกครองบีบสบู่ใส่มือนะคะ ให้ผู้เรียนพร้อมกับเริ่มถูมือตามขั้นตอนค่ะ หนึ่ง ฝ่ามือถูฝ่ามือค่ะ นำฝ่ามือนะคะ สองข้างนะคะ มาถูกันนะคะ สอง ฝ่ามือถูหลังฝ่ามือ และซอกนิ้วค่ะ นำฝ่ามือทั้งสองข้างนะคะ มาประกบกันนะคะ สลับถู วนซ้ายขวาค่ะ สาม นำฝ่ามือถูฝ่ามือนะคะ ถูตามซอกนิ้วค่ะ สี่ นะคะ หลังนิ้วถูฝ่ามือค่ะ ก็คือนำมือนะคะทำเป็นกำปั้นนะคะ แล้วมาประกบถูนะคะ บนทั่วๆนะคะ สองข้างนะคะ ห้า นะคะ นิ้วมือ นิ้วหัวแม่มือนะคะ ถูรอบๆฝ่ามือนะคะ สลับกันสองข้างนะคะ หก นะคะ ปลายนิ้วถูฝางขวามือนะคะ สลับกันซ้ายขวาค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ขั้นตอนที่เจ็ด ถูรอบข้อมือนะคะ สลับกันสองข้างนะคะ ค่ะ ขั้นตอนของขั้นตอนของเรานะคะ ก็ครบทั้งหมด เจ็ด ขั้นตอนนะคะ ค่ะ ค่ะ สรุปผลนะคะ ประโยชน์ของการฝึก ในการล้างมือ เจ็ด ขั้นตอนนะคะ หนึ่ง ดูแลตัวเองในช่วงโควิด สิบเก้า ค่ะ สอง สามารถล้างมือได้อย่างถูกต้องตามขั้นตอน เจ็ด ขั้นตอนค่ะ และที่สำคัญนะคะ ผู้ปกครองอย่าลืมให้กำลังใจแก่บุตร เพื่อเป็นการสร้างแรงจูงใจในการทำกิจกรรมแก่เด็กๆนะคะ ให้เป็นตัวอย่างหรือสามารถทำได้ตามง่ายๆนะคะ เช่นการปรบมือนะคะ การพูดชมเชยและการให้ขนมที่เด็กชื่นชอบเป็นต้นนะคะ หากบุตรหลานมีพัฒนาการที่ดีขึ้น ผู้ปกครองก็ควรฝึกอย่างสม่ำเสมอด้วยค่ะ ในวันนี้นะคะครูเฟิร์นก็ขอจบการทำคลิปนะคะ ในการล้างมือเจ็ดขั้นตอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ ค่ะ และฝากติดตามนะคะเพจ Facebook นะคะ ของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับพวกเรานะคะสองคนนะคะ ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะใช่ไหม